ตอนนี้ช่างชาติทำการถอดล้อออกมาเนาะเนี่ยดูอ่ะ กัดไปขาวเลยนะ ไม่กล้ามือลูบแรงหรอกก็ชี้ให้ดูแล้วกันนะขาวเลยเนี่ยก็คือตัวเนี้ยมันหลวมเนาะ เนี่ย มันหลวมไหมหลวมแล้วช่างชาติจะทำไงจะปล่อยไปงี้เหรอเนาะ ช่างชาติถูกฝึกมาหรือเรียนมานะเขาบอกว่าดูแลรถลูกค้าให้เหมือนรถเราเองนะช่างชาติก็จะมาดูแลนะดูแลยังไงนะ เขาให้มาทำเครื่องช่างชาติเสร็จแล้วทีนี้ จะตั้งโซ่ให้เขาแล้วล้อคอนหลวมนะบ้านเราก็ล้อคอนเนาะหลวมเนาะ จะทำการเช็คดูว่าเป็นอะไรช่างชาติก็สันนิษฐานเลยถ้าไม่ลูกปืนแตกก็เบ้าหลวมนะทีนี้เราจะมาทำการวัดลูกปืนดีกว่าเนี่ยอย่างเงี้ย นะกี่มิล เอาจำเป็นมิลเลยนะ ตอนนี้ช่างชาติดูได้ที่37 มิล นะ เขาดูเลขศูนย์นะตัวล่างนะดูเลขศูนย์ก็ขีดนะ30แล้วก็มันจะมีขีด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 นะ ไอ้ขีดกลางนะคือ5นะช่างชาติบอกไว้ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยว เนี่ย ขีดกลางเนี้ย ขยับแล้วนี่คือ5นะ5แล้วมา6 7นะ ลูกปืนตัวนี้มีขนาดความโตอยู่ที่37มิล แล้วมาวัดตัวนี้เขาหลวมยังไง อ่ะ อย่างเงี้ยนะ ลูกปืน37ตัวนี้เท่าไหร่มาดูกัน อ่ะใครๆเห็นเนาะ 37.5 เนาะ อ่ะ 37.5 แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวช่างชาติจะขยายตัวนี้ให้เป็น38นะ เดี๋ยวขยายเสร็จช่างชาติจะมาทำให้ดูว่าขยายยังไงแล้วจะทำไงให้เป็น38ช่างชาติ ปกติช่างชาติเอาสังกะสีหรือกระป๋อง <coughs> บางๆกระป๋องอะไรก็ได้นะบางๆนะไม่เอ่ยชื่อเราเดี๋ยวมันผิด <laughs> ก็เอามาใส่แต่ตอนนี้ช่างชาติจะตีปอกให้เขานะตีปอกยังไงขยายเป็น 37.5 ขยายเป็น38เพราะช่างชาติจับดูแล้วมันมีรอยสะดุดอยู่ข้างบนเนี่ยมีคิ้วอยู่นะ จะเกียร์คิ้วออกไงพอเกียร์คิ้วออกมันจะเป็น38มาติดตามดูแล้วกันชาติหาอุปกรณ์เจอแล้วเนี่ย ไอ้นี่ที่ทำบ่าวาล์วช่างชาตินะเนี่ย ความขนาดโตช่างชาติก็เดินหานะให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะไม่รู้อะไรในบ้านจับมาทำหมดละนะ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ38 มิลนะตามที่ช่างชาติหาเป๊ะเลยนะมันอยู่ในบ้านนะติดตาม หลังจากทำการเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วเราก็จะใส่เข้าไปนี่นะ เนี่ย บอกคว้านยังไงเนี่ยก็มันไม่ใช่แบบคว้านอะไรหรอกเนาะ แต่ช่างชาติเราคิดว่า เรามีที่คว้านน่ะใช้เป็นประโยชน์นะอันนี้ที่ทำวาล์วนะ เดี๋ยวช่างชาติให้ดูเนี่ย อันนี้หินขัดของช่างชาติเนี่ยสามารถขัดได้ นะแต่ชาติขอคว้านก่อนแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งไปขัดเลยถ้าขัดเขาเห็นตัวนี้ นะนี่38เหมือนกันชาติวัดแล้วนะเดี๋ยวขอคว้านก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ช่างชาติทำการใส่สว่านเข้าไปแล้วนะไอตัวทำวาล์วนะดูที่จะมาเจาะนี้ได้ไหมนะ เดี๋ยวมาเจาะดูกันมือเดียวด้วยนะถ้าเจาะไม่ได้ช่างชาติก็ต้องขอ สรุปคลิปเป็นมือเดียวด้วยเจาะยังไงวะเนี่ย อ่ะใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วกันนะลองเจาะนะเดี๋ยวช่างชาติเจาะเสร็จแล้วให้ดูแล้วกันนะติดตาม ตอนนี้ช่างชาติเจาะเข้าไปแล้วเนี่ยเห็นไหม เข้า นะ38 มิล แต่ว่าเขาจะไม่บดบ่าเลยอ่ะเนี่ยบ่าตรงนี้นะเดี๋ยวช่างชาติจะใช้หินเนี่ย เอาบ่าออกเราจะได้รู้ว่า ข้างในเนี่ยมันกี่มิลแน่นะ เราจะได้หาปลอกสวมให้ถูกต้องนะเอาบ่าออกก่อนเนี่ยเดี๋ยวช่างชาติจะขอใช้หินขัดนะก็ติดตามดู จากช่างชาติทำการคว้านนะคว้านเบ้านะคว้านเบ้าก็คือลูกปืนมันอยู่ที่37 มิลนะคว้านเบ้าให้เป็น39เนาะ เราก็มาหาปลอกเนี่ยปลอกตัวเนี้ยเดี๋ยวรูในเท่าไหร่วะใส่ลูกปืนได้ไหมเราต้องมาดูก่อนนะ รูในอยู่ที่ประมาณ เราจะมาตัดเพลาตัวนี้เนาะเพลาเนี้ยนะเพื่อจะมาเสริมบ่าลูกปืนนะเสริมลูกปืนนะ ค่าละ1 มิลเนี่ยความหนา1 มิลนะ1 มิลก็คือ1 บวก 1เป็น2นะ อ่ะช่างชาติเขียนให้ดูแล้วกันอ่ะ1 บวก 1ก็เป็น2เนาะ นะ2อันนี้2นะเขียนอย่างนี้เลยไม่ต้องไปหากระดาษหรอกเขียนเดินหานะลูกปืนมีขนาดของลูกปืนอยู่ที่ประมาณ37นะ37 มิลบวก2เป็นเท่าไหร่พี่น้องนะ บวก2นะ37 38 39ช่างชาติคว้านเบ้าประมาณ39 มิลนะ37บวกอีก2ก็เป็น39เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็น39ได้ยังไงมาตามช่างชาติมาหลังจากตัดแล้ว เนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เรามาทำการขยายเนี่ย นี่อะไรขยายไง ก็ช่างชาติวัดประมาณ รูในของไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ34นะ และไอ้ตัวลูกบล็อกตัวเนี้ยเบอร์29นะมันอยู่ที่ประมาณ35ช่างชาติทำไมไม่อาจ37เลยไม่ได้ ต้องค่อยๆขยายนะเดี๋ยวมาดูเนี่ยค่อยๆรีดเขาเรียกค่อยๆรีดนะกดให้รีดกดนะเนี่ยกดเงี้ยนะเนี่ยรีดเขาเรียกค่อยๆรีดนะ เอ้ย รีดไปเรื่อยๆน่ะ ฮะสุดแล้วเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวล็อกก่อนเปิบก็ให้เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้รีดอยู่ประมาณ35แล้วเราจะโดดไปทำไม36 37ได้ยังไงเดี๋ยวมาดูติดตามดูไงว่าจะโดดไปได้ไงเราค่อยๆขยายขยาย แต่อย่าให้ไปสามยังชาติจะสรุปคลิปนะเอาคลิปยาวเกินไปไม่ใช่เราทำหลายคลิปเกินไป FC มาถึงวันๆไม่ทำอะไรไงทำแต่คลิปเอา ก็มันทำยาวไม่ได้ช่างชาติก็ทำยาวก็มีคนดูว่าเขาชอบดูกันสั้นๆนะ หลังจากช่างชาติ <coughs> รีดเนาะเดี๋ยวช่างชาติมาเท้าความกันดีกว่าเท้าความคือง่ายๆเดี๋ยวคลิปยาวอีกกันนะว่าอะไรป้าบก็ให้ เอาไว้นะ เอาจริงนะ37 มิลลูกปืนนะเนี่ย ลูกปืน37เบ้าหลวมเบ้าหลวมชาติขยายไป ขยายรู้สึกขยายอยู่ที่39 มิลนะ39 มิลช่างชาติก็มาไล่อันนี้ อ่ะจับไปจับมาเดี๋ยวก็งงอีกอ่ะเนี่ยไล่มาแล้ว ไล่ไปอยู่ที่ประมาณ33เท่าไหร่วะเนี่ย36ครึ่งไม่ใช่35ครึ่งนะ ชาติว่ามันนั่นแหละดู35ครึ่งนะอะไรเนี่ย อันนี้32ช่างชาติเอาด้านใหญ่เนี่ยลูกบล็อกมีประโยชน์นะ FC นะใครจะไปทำได้นะไล่นะอันนี้37เนี่ยช่างชาติจะขยายตัวนี้เท่าตัวนี้ขยายไปแล้วไงนะ37นะ เนี่ยขยายไปแล้ว37นะแล้วช่างชาติทำไมวัดได้35มันก็อาจจะสายตาเพี้ยนมั้ย ไม่รู้ช่างชาติวัดไปแล้วแต่ตอนนี้ช่างชาติจะเอาลูกปืนใส่นี่นะใส่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันอัดให้เข้าไปเลยแล้วจะไปใส่เข้าเบ้าได้ไม่ได้เดี๋ยวติดตาม ตอนนี้เราจะมาดูกันเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมาให้ดูเหล็กอัดนะจะเข้าไหม ไม่รู้ว่าช่างชาติก็ไม่รู้เข้าไม่เข้าก็ดูไปด้วยกันแล้วกันถ้าเข้าก็ฟุกถ้าไม่เข้าก็ไม่ฟุกหรอกนะ อ่ะเนี่ยเปิดเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวมันรู้ตรงไม่ตรงอ่ะตรงแล้ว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 เนาะเล็งเล็งลุ้นลุ้นนะเข้าไม่เข้า ลุ้นกันเงี้ยช่างชาติก็ชอบลุ้นเงี้ยเข้าไหมเข้าไหม เข้าไหมเข้าแล้วเข้าแล้วดิเข้าแล้วดิ เข้าแล้วนี่ไงเห็นไหม ดูไปด้วยกันนี่แหละพี่น้องนะอึบ มามีอึบด้วยเห็นไหม หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้มาแบบเนี้ยเห็นไหม เอาก็เบ้าตัวนั้นหลวมเราก็ต้องเสริมมันดีให้มันแน่นไงเราก็จะตีเข้าเบ้าเดี๋ยวมาวัดดูว่าขอบนอกมันจะได้29ไหมถ้าได้29มีหามาติดตาม หลังจากที่ช่างชาติคำนวณเนาะมันจะต้องได้ประมาณ29มิลเนาะเนี่ยมาดูกันว่าได้ไหมนะชาติจับไปนะ ปรับให้นะมาดูนะเนี่ย หลังจากเราใส่เนี่ยขอบเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมขยาย ถ้าใครติดตามดูคลิปช่างชาตินะทำได้สั้นๆในตอนนี้รู้สึกจะยาวช่างชาติต้องตัดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวต้องตัดคลิปก่อนเนาะไปติดตามตอนต่อไปนะ ตอนนี้ช่างชาติก็มาหน้างานหน้างานก็คือจะการวัดนะมาดูวัดกัน นะ วัดออกมาแล้วมันอยู่ที่ประมาณ39มิลเนาะ39มิลอะยังไงก็39มิลอะนะ39มิลเนาะแล้วช่างชาติจะวัดตัวเนี้ยที่เราไปทำมาเนาะมันอยู่ที่เท่าไหร่นะ มันก็อยู่ที่39นะ39นะแล้วเรามาใส่ดูว่ามันใส่เข้าไหมพอดีไหม มันต้องพอดีนะให้แน่นะแน่นะขอบแตกนะต้องเอาให้พอดีนะ ให้พอดีนะเนี่ยเห็นไหม ช่างชาติบอกพอดีไหมเนี่ย ช่างชาติก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรเนี่ยเห็นไหม แน่นเลย โอ้โหแน่น แล้วเจ้าของจะซื้อใหม่ไหมเจ้าของบอกคงไม่ซื้อหรอกอย่างเงี้ยนะ เนี่ย เขย่าดู ไม่ขยับแน่นเป๊ะนะโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้แหละขอบคุณครับพี่น้อง